สวัสดีครับน้องๆแดดร่มลมตกนะครับ มาเล่นบูมเมอแรงครับออกกำลังกายนะครับ กีฬาอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ได้เหงื่อเพื่อสุขภาพนะครับ วันนี้พี่ปุ๊ใช้สามขาใหญ่สตองเกอร์ความหนา2 มิลนะครับ ออกกำลังกายกันครับ โอเคไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันนะครับ ยิงขว้างยิงมันนะครับ มาแล้ว หก เจ็ด เอา10 รอบก่อนนะครับ ยกนี้ แปด ต่อเนื่องเลยครับ 9โอ้พลาด วิ่งกลับมาที่เดิมนะครับ ลักษณะการแข่งขันก็จะขว้างจากจุดเดิม แล้ววิ่งมาที่เดิม รอบสุดท้าย ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค เนี่ย พอจะได้เหงื่อครับ ลักษณะการแข่งขันก็จะขว้างเร็ว อยู่ในวงกลมหรือจุดสตาร์ทนะครับ ถ้าวิ่งไปรับด้านนอกก็กลับมาขว้างในจุดเดิมนะครับ 5 ครั้งได้กี่วิ 10 ครั้งได้กี่วิเหนื่อย เขาจะแข่งกันตรงนี้นะครับ โอเค ฝากกิจกรรมดีๆไปด้วยนะครับ กับปุ๊บูมเมอแรง ขอบคุณครับ